ก็มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับสาระดีๆ จากช่องเว้าได้เว้าดีมีสาระนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมมีสาระดีๆมาบอกกับทุกท่าน เดี๋ยวคอยติดตามชมครับ ทุกคนเคยสงสัยไหมครับว่าเวลาที่เราใช้ปุ่ม Windows บวกอักษร P หรือตัว P นะครับ อย่างนี้ แล้วสลับไปเรื่อยๆนะครับ มีไว้เพื่ออะไรนะครับ แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาพาให้ทุกท่านใช้งานกับโหมดที่เป็น Extend นะครับส่วนในโหมดอื่นๆ จะไม่พูดถึงนะครับ ซึ่งโหมด Extend นี่ก็คือเป็นโหมดที่ผมกำลังใช้บันทึกอยู่นี้ แล้วมันจะมีประโยชน์กับทุกท่านยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามา เมื่อทุกท่านเรียกใช้ฟังก์ชันแล้ว ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นจะได้ดังต่อไปนี้ครับ อันนี้ก็คือในส่วนของหน้าจอที่ 1 นะครับ และนี่ก็คือหน้าจอที่ 2 นะครับ ที่ทุกท่านจะได้ขึ้นมา ทีนี้ทำไมมันถึงแตกต่างกัน แล้วประโยชน์ของการที่ใช้โหมดนี้จะมีประโยชน์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน สิ่งที่ผมจะนำเสนอให้กับทุกท่านทราบนะครับ ก็คือด้วยสถานการณ์ในการจัดอบรมต่างๆ ทุกวันนี้ก็คือเป็นรูปแบบออนไลน์ ทีนี้มันมีปัญหาอยู่ก็คือว่าถ้ากรณีคุณครูจะต้องใช้เครื่องนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์ 2 อุปกรณ์ เช่นในช่องทางหนึ่งก็คือผ่านทางสมาร์ทโฟน เพื่อที่จะดูการอบรมนะครับ แต่ทีนี้ในขณะเดียวกันคุณครูต้องทำการปฏิบัตินะครับ ปัญหาก็จะเกิดตามมาก็คือเนื่องจากว่าสมาร์ทโฟนของคุณครูอาจจะมีขนาดหน้าจอที่เล็กนะครับ ไม่ใหญ่พออาจจะมองเห็นเวลาที่วิทยากรพาคลิกนะครับ หรือปฏิบัติต่างๆ นานาอะไรก็อาจจะไม่ชัดเจน นั่นก็คือวิธีการก็คือว่าในคอนเซปต์ที่ผมกำลังพูดถึงก็คือการที่คุณครูนำนะครับ คุณสมบัติของเครื่อง ตอนนี้คือที่ผมเน้นนะครับ ก็คือว่าให้เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องในส่วนของโน้ตบุ๊กนะครับ เพื่อใช้ส่วน PC ก็คือคุณครูที่มีความรู้ความสามารถก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่าถ้าคุณครูมีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่อง คุณครูสามารถที่จะใช้โหมดนี้หรือวิธีการนี้ได้นะครับ ด้วยวิธีการก็คือจะต้องมีสิ่งที่เพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งอุปกรณ์นั่นก็คือจะเป็นทีวีนะครับของคุณครูที่มีช่องต่อไม่ว่าจะเป็น VGA หรือ HDMI นะครับ ต่อจากโน้ตบุ๊กของคุณครูนะครับ ไปอีกจอหนึ่งเพื่อหนึ่งหน้าจอคุณครูก็จะได้รับชมนะครับ การบรรยายหรือ การ ให้ความรู้จากวิทยากร ได้ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ อีกหน้าจอหนึ่งของคุณครูก็สามารถที่จะปฏิบัติตามไปได้ โดยที่ ไม่ไปส่งผลกระทบต่อหน้าจอที่เป็นหน้าจอของวิทยากรนะครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ ความหมายในส่วนนั้นก็คือ ทำอย่างไรนะครับ หน้าจอนี้นะครับ ถ้าคุณครูเปิดไว้ ผมจะเปิดแท็บขึ้นมาอีกแท็บหนึ่งเพื่อปฏิบัติตามนะครับ สมมุติมีการอบรมในเรื่องของการใช้ Classroom นะครับ ก็เข้าไปที่ Classroom นะครับ จะเริ่มต้นยังไงต่อก็แล้วแต่นะครับณตอนนี้ก็คือหน้าจอตรงนี้ก็จะเป็นชื่อที่ยังไม่ได้เกิดอะไรขึ้น แต่ว่า นะครับ ทีเนี้ยถ้าสมมุติคุณครู จะต้องดูหน้าจอหลักคือหน้าจอตรงนี้ คุณครูก็จะไม่เห็นว่า วิทยากรคลิกไปตรงไหนถูกต้องไหมครับ ทีนี้วิธีการก็คือว่าผมก็จะนำครับ ถ้าคุณครูทำการ ใช้คำสั่งที่ผมบอกนะครับ ก็คือ Windows บวกตัว P เพื่อเข้าสู่โหมด Extend นะครับ ให้คลิกเมาส์นะครับที่แท็บ ใน Google Chrome ตัวที่วิทยากรกำลัง บรรยายอยู่นะครับ ไปอีกหน้าจอหนึ่ง ก็คือย้ายมาอีกหน้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งหน้าเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมครับ จะไม่อยู่ในหน้าจอนี้แล้ว นะครับ จะไม่มีในหน้าจอนี้แล้วนะครับ จะไปอยู่ในอีกหน้าจอหนึ่งที่คุณครูกำลังทำอะไรครับ คุณครูกำลัง ที่ จะเอาไว้เพื่อรับฟังนะครับ รับฟังการบรรยาย ส่วนหน้าจอนี้ก็จะเป็นหน้าจอที่ คุณครูจะเอาไว้ใช้สำหรับการฝึกปฏิบัติ ในส่วนของหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าในส่วนของการที่จะมีการบรรยายของทางวิทยากรนะครับ คุณครูก็จะได้ยินทั้งเสียงนะครับ จะได้ยิน เสียงเห็นภาพนะครับ ที่วิทยากรอีกท่านหนึ่ง นะครับ กำลังบรรยายอยู่ แต่ในส่วนอีกหน้าจอหนึ่งที่คุณครู ก็สามารถที่จะปฏิบัติตามนะครับ ด้วยวิธีการทาง วิทยากรแนะนำหรือ พาเราทำในอะไรก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ก็คือ ข้อดีนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ในการที่ถ้าคุณครูจะต้องทำการ ฝึกอบรมไปพร้อมๆกับการปฏิบัตินะครับ ก็คือลักษณะเป็นการฝึกอบรมในเชิงปฏิบัติการ แต่ว่าข้อจำกัดของวิธีการนี้นะครับ ก็คือว่าคุณครูจะต้องมี 1 ก็คือโน้ตบุ๊กของคุณครู ซึ่งสามารถ มีการเชื่อมต่อได้ทั้ง HDMI หรือ VGA นะครับ อยู่ในตัวเครื่องโน้ตบุ๊กของคุณครู แต่ถ้าสมมุติไม่มีนะครับคำว่าไม่มีก็คือคุณครูก็จะไม่สามารถใช้โหมดนี้ได้ และที่สำคัญก็คือถ้าคุณครูจะใช้โหมดนี้ คุณครูจะต้องติดตั้ง driver ให้กับโน้ตบุ๊กให้เรียบร้อยด้วยนะครับ ไม่งั้นก็คือเวลาที่คุณครูไปใช้คำสั่ง Windows บวกกับ P ตัว P จะไม่สามารถที่จะรับผลหรือมีผลที่เกิดขึ้นตามสิ่งที่คุณครูต้องการได้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นวิธีการนะครับสำหรับอีกหนึ่งหน้าจอก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับกำลังจะเข้าสู่ในเรื่องของการสร้างห้องเรียนทางวิทยากรก็พูดไปนะครับก็จะขึ้นหน้าจอนี้ส่วนอีกหน้าจอหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือก็จะมีการบรรยายต่างๆนานาของทางวิทยากรไปนะครับ เราก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยก็คือ2หน้าจอนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่คุณครูสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ในสถานการณ์ที่เราจะต้องทำการอบรม Online แล้วมีการปฏิบัติไปด้วยนะครับ จริงๆแล้วก็คือว่ามันก็คือจะมีเสียงมีอะไรทุกอย่างนะครับ เกิดขึ้นนะครับ แต่ว่าผมปิดไว้เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ ให้คุณครูได้ยินว่ามันสามารถทำงานได้จริงนะครับ ก็จะได้ยินเสียงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็คือในส่วนของหน้าจอนะครับ หน้าจอที่เกิดขึ้นนะครับ หน้าจอที่เกิดขึ้นระหว่างหน้าจอที่1กับหน้าจอที่2จะมีความแตกต่างกันนะครับ สมมุติว่าถ้าสมมุติมีการปฏิบัติต่างๆ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับในอีกหน้าจอหนึ่งคุณครูก็สามารถที่จะทำการฝึกตามไปด้วยนะครับไม่ว่าทางวิทยากรจะเปิดแอปพลิเคชันไหนโปรแกรมไหนขึ้นมา เราก็สามารถที่จะฝึกปฏิบัตินะครับ ฝึกปฏิบัติตามในสิ่งที่วิทยากรแนะนำไปได้เลยนะครับ หรือจะทำกิจกรรมอย่างอื่นก็ได้ครับ คือไม่ว่าเราจะเล่นเกม เรามีแค่ตัวโน้ตบุ๊กแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ใช้โหมดนี้ในการที่จะทำกิจกรรมไปพร้อมๆกับการที่ฟังวิทยากรบรรยาย หรือร่วมเล่นเกมอะไรกับวิทยากรก็ทำได้เลยนะครับ ก็สำหรับเทคนิคนี้นะครับ หรือวิธีการนี้ ก็ทางผมเองก็คือคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ